มีบางคนมาบ่นว่าผมเจ็บหลังเหลือเกินครับพระอาจารย์ หรือว่าเพราะผมเคยทำงานที่มันเกี่ยวกับการทำนาบนหลังคน มันเลยเป็นเวรกรรมที่ทำให้ผมต้องเจ็บหลังหรือเปล่า ก็บอกว่าคงไม่ใช่หรอก นะคนที่ทำนาบนหลังคนเนี่ยเขาจะเจอเรื่องที่เจ็บมากกว่านั้นเยอะ วันนี้คุณทำงานด้วยความขยัน นะแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่อาชีพการงาน วันนี้เจ็บหลังก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนทำงาน แต่ถ้าคนที่ทำนาบนหลังคนเนี่ยเขาคงไม่ได้เจ็บแค่นี้นะเขาคงมีความเจ็บมากกว่านี้มหาศาล เพราะเวรกรรมของคนที่ทำนาบนหลังคน เอาเปรียบคน ฉ้อโกงคน คนประเภทนี้ยังไงเสีย เวรกรรมก็จัดสรรให้เหมาะสมลงตัว ของคุณแค่ทำงานขยันทำงานและเจ็บหลังก็เป็นเรื่องธรรมดา วันนี้อย่าได้โยงไปทั่ว อย่าได้โยงไปว่าชีวิตของคนขยันด้วยความซื่อสัตย์ เจ็บหลังเพราะเคยทำนาบนหลังคน แต่ก็ไม่แน่ อาจจะเป็นเพราะวิบากกรรมเก่าชาติไหนชาติไรมา ที่มันเกี่ยวกับการที่ทำให้เราจะต้องเจ็บหลังทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำงานหนัก ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำเหตุอะไรที่เกี่ยวกับหลังจะต้องเจ็บ วิบากกรรมมันก็ข้ามภพข้ามชาติ แต่วันนี้แน่นอนที่สุด ถ้าคุณซื่อสัตย์ต่อหน้าที่อาชีพการงาน แล้วเจ็บหลังก็ชื่อว่า ขยันจนร่างกายบอบช้ำ ก็พยายามจัดสรรที่ทำยังไงไม่ให้เจ็บช้ำมากเกินไปนัก คนที่ทำนาบนหลังคน เขาจะเจอหนักกว่านี้อีกเยอะเลย วิบากกรรมของใคร ใครก็ต้องรับเอง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ